อธิบายนะไอ้เรื่องลวดโครงไก่นะก็คือว่าเนี่ยผนังก่ออิฐไปชนกับเสาโครงสร้าง ถ้าเราเอาปูนฉาบฉาบผ่านไปปุ๊บ มันจะมีปัญหาเพราะว่าไอ้นี่การยืดหดตัวสองวัสดุนี้ไม่เท่ากันเขาถึงต้องเอาลวดโครงไก่มาติดตรงนี้ก่อน เพื่อเป็นตัวประสาน เวลาฉาบทับไปลวดโครงไก่จะช่วยลดรอยแตกตรงนี้ นะครับ
ยังไม่มี
ปูนที่ใช้ฉาบอิฐมวลเบาก็ต้องเป็นปูนสำหรับอิฐมวลเบา ใช้ปูนฉาบอิฐมอญมาฉาบอิฐมวลเบาไม่ได้ เพราะไอ้นี่มันซึมน้ำเร็ว ถ้าใช้ปูนฉาบธรรมดาเนี่ยฉาบไปปุ๊บมันจะดึงน้ำออกจากปูนฉาบจนปูนมันร้าวคือมันแห้งตัวเร็วเกินไปปูนเซ็ตตัวแบบเซ็ตเร็วเกินไป นะเพราะปูนฉาบอิฐมวลเบาผลิตมาเพื่อให้รองรับการแห้งตัวที่เร็ว นะครับเพราะฉะนั้นปูนต้องต้องเป็นเฉพาะ
ก็ยาวประมาณนี้ก็มีรอยต่อตรงนี้ไง
อ่ะอันนี้ลองดูพื้นสำเร็จรูป
ก็ที่บอกให้วางบนคานไงที่เขียนให้ดูไง เดี๋ยววัด
พื้นนี้ไม่ใช่ว่าวางเสร็จแล้วปูกระเบื้องได้นะ ตัวแผ่นพื้นเนี่ยจะหนาประมาณสักประมาณ ห้าถึงเจ็ด เซนแล้วแต่ยี่ห้อนะครับพอเสร็จปุ๊บขึ้นไปข้างบนเนี่ยต้องเอา เอาตะแกรงผูกเหล็กเป็นตะแกรงแล้วก็เทท็อปปิ้งอีกชั้นหนึ่งเทคอนกรีตไปอีกห้าเซนรวมแล้วเป็นสิบหรือสิบสอง ถึงจะเรียกว่าเป็นระบบพื้นนะครับถ้าเราเรียนเนี่ยอย่างนี้เราเรียกว่า one way slab เคยเรียนไหม two way slab one way slab ใช่ไหมถ้า two way slab ก็คือผูกเหล็กสองทางน้ำหนักจะกระจายไปที่คานสี่ตัวรอบๆถ้าเป็น one way slab จริงๆเนี่ยไอ้คานที่อยู่ข้างหลังพี่เนี่ยจากทางนู้นเนี่ยไม่ได้รับ load อะไรไม่ได้รับน้ำหนักเลยเลยไอ้ตัวรับคือสองตัวนี้ อันนี้เราเรียก one way slab น้ำหนักลงข้างเดียว นะ ถ้าจริงๆแล้ววิศวกรจะออกแบบให้ประหยัดก็คือหมายว่าเหล็กสองตัวนี้จะเยอะเหล็กที่อยู่ในคานตัวนี้จะเยอะไอ้สองตัวนี้ไม่ได้รับ load ก็เหล็กก็น้อย ถ้าวิศวกรขี้เกียจเขาก็จะใส่เหล็กคานมาเป็นเบอร์เดียวกันหมดเราก็เปลือง ระวังนะอย่าเหยียบไม้นะตะปูไก่
เหล็กทางเดียวนี่คือยังไง